ขอความเจริญในธรรมจงมีแด่ท่านสาธุชนผู้มีจิตใจใฝ่ในกุศลทุกท่าน ณ บัดนี้ขอให้เราทุกคนได้หยุดพักจากการเดินทางอันยาวนานในโลกภายนอก โลกที่เต็มไปด้วยเสียง เต็มไปด้วยความเร็ว และเต็มไปด้วยภาระหน้าที่ที่เราแบกไว้บนบ่า ท่ามกลางกระแสคลื่นแห่งความวุ่นวายที่เราต่างต้องเผชิญในทุกๆวัน ไม่ว่าจะเป็นภาระหน้าที่การงาน ความสัมพันธ์กับผู้คน หรือข่าวสารต่างๆที่ถาโถมเข้ามาไม่หยุดหย่อน ขอให้ทุกท่านได้ใช้เวลาตรงนี้เป็นดั่งโอเอซิสทางใจ เป็นช่วงเวลาแห่งการพักใจอย่างแท้จริง ให้เราได้ค่อยๆวางสัมภาระที่หนักอึ้งบนบ่าลงชั่วคราว แล้วกลับมาสู่บ้านอันเป็นที่พักพิงที่ปลอดภัยที่สุด ซึ่งก็คือ ลมหายใจเข้าและลมหายใจออก คือความรู้สึกตัวทั่วพร้อมณปัจจุบันณขณะนี้ ลองสัมผัสถึงลมที่ปลายจมูก รู้สึกถึงท้องที่พองยุบ นี่คือบ้านของเราที่เราสามารถกลับมาพักพิงได้เสมอ ในโอกาสอันเป็นมงคลนี้ เราจะมาน้อมนำใจรับฟังธรรมในหัวข้อที่เป็นดั่งแก่น เป็นดั่งหัวใจของพระพุทธศาสนา นั่นคือ โอวาทปาฏิโมกข์ ซึ่งเป็นหลักคำสอนที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ประทานไว้ในวันเพ็ญเดือนสามหรือวันมาฆบูชา ท่ามกลางการประชุมสงฆ์ครั้งประวัติศาสตร์ ที่ประกอบด้วยองค์ประกอบอัศจรรย์4ประการ หรือที่เรียกว่า จาตุรงคสันนิบาต เป็นเหมือนแผนที่อันประเสริฐ ที่จะนำทางชีวิตของเราให้ก้าวเดินไปสู่ความสงบสุขที่แท้จริงและยั่งยืน ความหมายอันเป็นหัวใจ โอวาทปาฏิโมกข์ เมื่อได้ยินชื่ออาจฟังดูเป็นคำที่สูงหรือยากจะเข้าถึง แต่โดยเนื้อแท้แล้ว คือหลักการแห่งชีวิตที่เรียบง่ายและเป็นสากลอย่างยิ่ง เป็นหลักการที่ไม่ได้จำกัดด้วยกาลเวลา เชื้อชาติ หรือศาสนา ไม่ว่าจะเป็นอดีต ปัจจุบัน หรืออนาคต มนุษย์ทุกคนก็สามารถน้อมนำไปประพฤติปฏิบัติ เพื่อสร้างความสุขให้เกิดขึ้นได้ในชีวิต พระองค์ทรงย่อคำสอนทั้งหมดที่ทรงแสดงมาตลอด 45 พรรษา ลงเหลือเพียง3ประการสั้นๆ ที่เปรียบเสมือนเสาหลักแห่งชีวิต3ต้น ที่จะค้ำจุนอาคารแห่งชีวิตของเราให้ตั้งตรง มั่นคง และสงบเย็น ไม่ว่าพายุแห่งโลกธรรม8ประการ คือ มีลาภเสื่อมลาภ มียศเสื่อมยศ มีสรรเสริญมีนินทา มีสุขมีทุกข์ จะพัดผ่านเข้ามาสักกี่ครั้งก็ตาม เสาสามต้นนี้จะช่วยให้เราผ่านพ้นไปได้ด้วยดี เป็นดั่งประภาครที่ส่งแสงนำทางเรือชีวิตของเรา ให้แล่นไปในทิศทางที่ถูกต้อง ท่ามกลางมหาสมุทรแห่งความไม่แน่นอน
เสาหลักต้นที่หนึ่ง การไม่ทำความชั่วทั้งปวง เสาหลักต้นแรกที่พระองค์ทรงวางไว้เป็นรากฐานคือสัพพปาปัสสะอาการนัง แปลอย่างเข้าใจง่ายว่า การละเว้นจากการทำบาปอกุศล การทำความชั่วทั้งปวง ไม่ว่าจะทางกาย วาจา หรือใจก็ตาม ทั้งในที่ลับและที่แจ้ง ลองนึกภาพตามนะครับ การทำความชั่วแต่ละครั้ง ก็เหมือนกับการที่เราจงใจหยิบก้อนถ่านไฟที่ลุกแดง มาวางไว้กลางบ้านของเราเอง แม้จะไม่มีใครเห็น แต่ความร้อนนั้นก็แผดเผาตัวเราอยู่ตลอดเวลา มันสร้างความเดือดเนื้อร้อนใจ กระสับกระส่าย ไม่เป็นสุข การเบียดเบียนผู้อื่นด้วยกาย การทุบตีทำร้าย การลักขโมย การกล่าววาจาเท็จ คำหยาบ ส่อเสียด เพ้อเจ้อ หรือแม้แต่ความชั่วที่ซ่อนเร้นอยู่ในใจ เช่น ความอิจฉาริษยา ความพยาบาทอาฆาต ความเห็นแก่ตัว ล้วนแต่เป็นเชื้อไฟที่เผาไหม้ความสงบและความดีงามในใจของเราเองทั้งสิ้น มันทิ้งร่องรอยแผลเป็นแห่งความรู้สึกผิด ความหวาดระแวงไว้ในใจเสมอ นี่คือกฎแห่งกรรมที่เที่ยงตรง ทำสิ่งใด ย่อมได้รับผลเช่นนั้น ดังนั้นการงดเว้นจากความชั่วจึงไม่ใช่การทำเพื่อใครอื่น แต่คือการมอบของขวัญอันล้ำค่า คือความรักและความกรุณาให้กับตัวเองเป็นอันดับแรก คือการสร้างพื้นที่ที่ปลอดภัย และเย็นสบายให้กับจิตใจของเราได้พักพิงอย่างแท้จริง เกราะป้องกันแห่งความดี แล้วเราจะเริ่มต้นไม่ทำความชั่วได้อย่างไร เบื้องต้นที่สุดสำหรับชีวิตฆราวาสก็คือมีศีลเป็นเครื่องนำทาง ศีล5ข้อที่เราคุ้นเคยกันดี ไม่ใช่ข้อห้ามที่น่าอึดอัด แต่เป็นเหมือนรั้วบานที่แข็งแรง เป็นเหมือนเกราะป้องกันภัยชั้นเลิศ คอยปกป้องเราจากพยันตราย และความเดือดร้อนใจต่างๆ ที่จะตามมาจากการกระทำที่ไม่ดี การไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ไม่ใช่แค่ไม่พรากชีวิตผู้อื่น แต่ยังเป็นการบ่มเพาะจิตแห่งเมตตา ปรารถนาให้ทุกชีวิตมีความสุขและปลอดภัย การไม่ลักทรัพย์ไม่ใช่แค่ไม่หยิบฉวยของผู้อื่น แต่ยังเป็นการฝึกฝนความสันโดษ ความยินดีพอใจในสิ่งที่ตนมีอยู่ และเคารพในสิทธิ์ของผู้อื่น การไม่ประพฤติผิดในกาม ไม่ใช่แค่ไม่นอกใจคู่ครอง แต่คือการให้เกียรติในความสัมพันธ์ของตนและผู้อื่น สร้างครอบครัวที่อบอุ่นและไว้วางใจกัน การไม่พูดเท็จ ไม่ใช่แค่ไม่โกหก แต่ยังรวมถึงการไม่พูดคำหยาบ ส่อเสียด เพ้อเจ้อ และฝึกฝนการพูดแต่ความจริง สิ่งที่เป็นประโยชน์ ด้วยความเมตตา และการไม่ดื่มสุราเมรัย อันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท คือการรักษาสติอันเป็นสมบัติล้ำค่าที่สุดของเราไว้ไม่ให้เลือนหายไป เพราะเมื่อขาดสติ ศีลข้ออื่นๆ ก็พร้อมที่จะขาดตามไปด้วย เมื่อใจเรามีเกราะป้องกันที่ชื่อว่าศีลแล้ว ความรู้สึกมั่นคง ปลอดภัย และความสงบขั้นต้น ก็จะเริ่มปรากฏขึ้นในใจของเราอย่างแน่นอน เป็นความสงบที่ไม่ต้องแสวงหาจากที่ไหนเลย
เสาหลักต้นที่2การทำความดีให้ถึงพร้อม เมื่อเราได้หยุดการเติมไฟร้อนเข้าสู่ใจ และสร้างรั้วป้องกันที่แข็งแรงแล้ว ขั้นตอนต่อไปคือการตกแต่งบ้านของเราให้น่าอยู่ นั่นคือหลักการข้อที่2กุศลสูปสัมปทา แปลว่า การทำความดีให้ถึงพร้อม การสร้างกุศลให้เกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์และต่อเนื่อง ชีวิตที่งดงามไม่ได้เกิดจากการหยุดทำชั่วเพียงอย่างเดียว แต่เกิดจากการลงมือสร้างสรรค์สิ่งดีงามให้เกิดขึ้น เปรียบเหมือนสวนในใจของเรา เมื่อเราถอนวัชพืช ความชั่วออกไปจนหมดสิ้นแล้ว เราก็ควรจะเริ่มพรวนดิน รดน้ำ และปลูกดอกไม้นานาพันธุ์ที่สวยงาม คือความดีลงไป ทั้งดอกไม้แห่งเมตตา ดอกไม้แห่งกรุณา ดอกไม้แห่งมุทิตา และดอกไม้แห่งอุเบกขา ความดีในที่นี้ไม่ได้หมายถึงสิ่งที่ยิ่งใหญ่เกินตัวเสมอไป แต่คือการกระทำเล็กๆน้อยๆในทุกๆวัน ความมีเมตตากรุณาต่อผู้คนและสัตว์ การให้ทานตามกำลังทรัพย์และสติปัญญา การเสียสละแรงกายช่วยเหลือผู้ที่ลำบากกว่า การพูดจาให้กำลังใจผู้ที่ท้อแท้ การแสดงความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณ การอ่อนน้อมถ่อมตน สิ่งเหล่านี้คือสายน้ำเย็น คือปุ๋ยชั้นดี ที่หล่อเลี้ยงสวนในใจของเราให้งดงาม เบ่งบาน และส่งกลิ่นหอมแห่งความสุขอยู่เสมอ เป็นการเปลี่ยนชีวิตให้เป็นการสร้างสรรค์ แทนที่จะเป็นการทำลาย ความสุขที่เบ่งบานจากการให้ ท่านทั้งหลายเคยสังเกตไหมครับ ทุกครั้งที่เราได้ให้อะไรบางอย่างออกไป จิตใจของเราจะรู้สึกเบิกบาน พองฟู อิ่มเอม และมีความสุขอย่างน่าประหลาด ไม่ว่าจะเป็นการให้วัตถุสิ่งของ อามิสทาน การให้คำแนะนำที่ดี ให้ความรู้ที่ถูกต้อง ธรรมทาน หรือการให้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด คือการให้อภัย ไม่ถือโทษโกรธเคือง อภัยทาน ความสุขชนิดนี้เป็นความสุขที่ประณีต สะอาด และยั่งยืน เป็นความสุขที่ไม่ต้องซื้อหาหรือแลกเปลี่ยนมาจากภายนอก แต่เกิดขึ้นจากการสละความเห็นแก่ตัว ความตระหนี่ถี่เหนียวออกไป มันเป็นความสุขที่ผู้รับอาจจะดีใจ แต่ผู้ให้นั้นสุขใจยิ่งกว่า นี่คืออานิสงส์อันน่าอัศจรรย์ของการทำกุศล มันไม่ได้เพียงแค่สร้างประโยชน์ให้แก่ผู้รับเท่านั้น แต่ยังเป็นการชำระล้างความตระหนี่ และยกระดับจิตใจของผู้ทำให้สูงขึ้น สว่างขึ้น และสงบเย็นลง ยิ่งให้ใจยิ่งเบา ยิ่งสละใจยิ่งเต็ม นี่คือความลับของความสุขที่แท้จริง
เสาหลักต้นที่3การทำจิตใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส และนี่คือเสาหลักต้นที่สำคัญที่สุด เป็นยอดมงกุฎ เป็นแก่นแท้ของโอวาทปาฏิโมกข์ นั่นคือสจิตตะ ปาริโยทะปนัง แปลว่า การชำระจิตใจของตนให้ขาวรอบ ให้บริสุทธิ์ผ่องใสจากกิเลสเครื่องเศร้าหมอง เพราะต่อให้เราไม่ทำชั่วและทำแต่ความดีมากเพียงใด แต่หากจิตใจของเรายังขุ่นมัว ยังเต็มไปด้วยตะกอนของโลภะ คือความอยากได้ โทสะ คือความโกรธเกลียด และโมหะ คือความหลงไม่รู้จริง ความสุขที่แท้จริงและยั่งยืนก็ยังเกิดขึ้นไม่ได้ เปรียบเหมือนน้ำในแก้ว ต่อให้แก้วภายนอกจะสะอาดสวยงามเพียงใด คือศีล และถูกเติมด้วยน้ำที่ใสสะอาด คือ ทาน หรือความดี แต่ถ้าก้นแก้ว ยังมีโคลนตม คือกิเลสนอนก้นอยู่ เมื่อถูกกระทบกระเทือนเพียงเล็กน้อย โคลนตมนั้นก็จะฟุ้งขึ้นมา ทำให้น้ำในแก้วขุ่นมัว ดื่มกินไม่ได้อยู่ดี ความดีที่เราทำอาจกลายเป็นความทุกข์ เพราะความยึดมั่นถือมั่นได้ หากใจไม่สะอาดพอ วิธีการขัดเกลาจิตใจ การชำระจิตใจ คือการเดินทางกลับเข้ามาสู่ภายใน คือการหันกลับมามองที่ต้นตอของความคิดและความรู้สึก คือการฝึกฝนสติให้เฉียบคม ให้รู้เท่าทันอารมณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันขณะ ไม่ใช่การกดข่ม แต่คือการรู้ทัน เมื่อความโกรธเกิดขึ้น ก็เพียงแค่รู้ว่า นี่คือความโกรธ มันเป็นเพียงสภาวะหนึ่งที่เกิดขึ้น ร้อนรุ่ม แล้วก็จะดับไปตามเหตุปัจจัย โดยไม่กระโจนเข้าไปเป็นผู้โกรธและปรุงแต่งเรื่องราวต่อไป เมื่อความโลภเกิดขึ้น ก็เพียงแค่รู้ว่า นี่คือความโลภ แล้วปล่อยมันไป เหมือนมองดูก้อนเมฆที่ลอยผ่านไปในท้องฟ้า การเจริญสติภาวนา การทำสมาธิ ไม่ว่าจะในรูปแบบของการกำหนดลมหายใจ การเดินจงกรม หรือการรู้สึกตัวในทุกอิริยาบถ คือเครื่องมือที่ดีที่สุดในการขัดเกลาจิตใจ เป็นกระบวนการที่ทำให้จิตที่เคยฟุ้งซ่าน กระจัดกระจาย กลับมาสงบนิ่ง ตั้งมั่น และใสกระจ่าง เหมือนน้ำที่นิ่งสนิท จนสามารถสะท้อนให้เห็นความจริงของสิ่งต่างๆ รวมถึงความจริงของตัวเราเอง ได้อย่างชัดเจนตามที่มันเป็น นำไปสู่ปัญญาในที่สุด
อุดมการณ์แห่งความอดทนและไม่เบียดเบียน นอกเหนือจากเสาหลักทั้งสามแล้ว พระองค์ยังทรงมอบอุดมการณ์ในการดำเนินชีวิตไว้อีกสองประการ นั่นคือ ขันติ ความอดทนอดกลั้น ซึ่งเป็นธรรมะสำหรับผู้ครองเรือนอย่างยิ่ง ขันติในที่นี้ไม่ใช่การยอมจำนน แต่คือความเข้มแข็งจากภายใน คือการอดทนต่อความลำบากทางกาย อดทนต่อทุกขเวทนา อดทนต่อความกระทบกระทั่งทางใจ และอดทนต่ออำนาจกิเลสที่มายั่วยุ ขันติคือเกราะชั้นดีที่จะทำให้เราผ่านพ้นสถานการณ์เหล่านั้นไปได้ ด้วยใจที่สงบ ไม่ตอบโต้ด้วยความรุนแรง และการไม่กล่าวร้าย ไม่เบียดเบียน คืออหิงสา คือการปฏิบัติที่แสดงออกถึงจิตใจที่ถูกฝึกมาดีแล้ว เป็นการยกระดับจากการรักษาศีลข้อที่หนึ่งไปสู่การมีเจตนาที่จะไม่ทำร้ายใครเลย ไม่ว่าด้วยกาย วาจา หรือแม้แต่ความคิด เป็นการปิดประตูแห่งความขัดแย้ง ไม่สร้างศัตรู และเป็นการสร้างบรรยากาศแห่งสันติภาพให้เกิดขึ้น ทั้งกับตนเอง ครอบครัว และสังคมรอบข้าง เป็นคุณธรรมที่ค้ำจุนโลกใบนี้ไว้อย่างแท้จริง ท่านสาธุชนผู้เจริญในธรรมทั้งหลาย โอวาทปาฏิโมกข์คือเส้นทางสามสายอันประเสริฐที่บรรจบกันเป็นหนึ่งเดียว เป็นกระบวนการที่สมบูรณ์ในตัวเอง 1. คือหยุดสร้างความทุกข์และความเดือดร้อนด้วยการละเว้นจากความชั่วทั้งปวง 2. คือสร้างความสุขและความดีงามให้งอกเงยในชีวิต ด้วยการหมั่นทำความดีให้ถึงพร้อม สมาธิในเบื้องต้น และ 3. คือการเข้าถึงความสุขที่แท้จริง อันเป็นอิสระและยั่งยืน ด้วยการชำระจิตใจให้บริสุทธิ์จากกิเลสเครื่องเศร้าหมอง ปัญญา ขอให้ทุกท่านได้น้อมนำหลักการอันเรียบง่าย แต่ทรงพลังนี้ไปเป็นแสงสว่างนำทางชีวิต ไม่ต้องรอให้พร้อม ไม่ต้องรอให้มีเวลา แต่จงเริ่มต้นทำทีละเล็กทีละน้อย ค่อยๆปฏิบัติ ค่อยๆขัดเกลาในทุกๆวัน ทุกๆขณะ ด้วยความอดทนและไม่เบียดเบียน แล้วความสงบสุขที่ท่านตามหามาตลอดชีวิต จะปรากฏขึ้นในหัวใจของท่าน ณ วินาทีนี้เอง ท้ายที่สุดนี้ ขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย และบุญกุศลทั้งปวง ที่ทุกท่านได้ตั้งใจบำเพ็ญในวันนี้ จงรวมกันเป็นตบะเดชะพลปัจจัย ดลบันดาลให้ท่านและครอบครัว ประสบแต่ความสุข ความเจริญ มีจิตใจที่สงบเย็น เบิกบาน และมีปัญญาสว่างไสว เป็นแสงสว่างให้แก่ตนเองและผู้อื่น เข้าถึงสันติสุขอันเป็นเป้าหมายสูงสุด โดยทั่วกันทุกท่านเทอญ